พลิกฟ้า ท้าชะตาจอมเวทอหังการ เมืองเอเธอเรียนทอประกายระยิบระยับใต้แสงอาทิตย์ยามเช้า ตึกสูงเสียดฟ้าที่สร้างจากหินเวทมนต์ เปล่งออร่าอ่อนๆ สะท้อนภาพชีวิตอันหรูหราของเหล่าจอมเวทผู้สูงศักดิ์ แต่ในซอกหลืบของตรอกแคบๆ ที่แสงแดดส่องไปไม่ถึง เสียงหัวเราะและการวิ่งเล่นของเด็กๆในสลัม คือความงดงามเพียงหนึ่งเดียวที่เอเดนรู้จัก เอเดน เด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี กำลังนั่งอยู่บนลังไม้เก่าๆ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความฝันจับจ้องไปที่โรงเรียนเวทมนต์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ทุกๆปี การทดสอบเวทมนต์ประจำปี คือความหวังเดียวของเด็กกำพร้าอย่างเขา ที่จะหลุดพ้นจากชีวิตในสลัมอันแร้นแค้น ไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ของเหล่าจอมเวท เอเดน ตาแกแล้ว เสียงของลีน่าเพื่อนสนิทของเขาดังขึ้น ลีน่าเป็นเด็กสาวตัวเล็กผมแดงเพลิง มีประกายเวทมนต์อ่อนๆรอบตัว นั่นหมายความว่าเธอมีพรสวรรค์ และมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนเวทมนต์ เอเดนยิ้มให้เธอเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นเดินตามกลุ่มเด็กที่กำลังมุ่งหน้าสู่ลานทดสอบ การทดสอบนั้นเรียบง่าย แต่ก็โหดร้ายสำหรับผู้ที่ไร้พรสวรรค์ เครื่องตรวจจับเวทมนต์ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางลาน แสงสีฟ้าอ่อนๆ เปล่งออกมาเมื่อมันตรวจจับพลังเวทได้สำเร็จ เด็กคนแล้วคนเล่าก้าวเข้าไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง ก่อนที่จะกลับออกมาด้วยรอยยิ้มหรือคราบน้ำตา ถึงตาเอเดน หัวใจของเขาเต้นรัวราวกลองศึก เขาก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าเครื่องตรวจจับ หลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆ และรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วลาน สายตานับร้อยคู่จ้องมองมาที่เขา แต่แล้วความเงียบก็ถูกทำลายด้วยเสียงหัวเราะเยาะหยัน ผู้ไร้เวท อีกแล้วหรือ เสียงของอาจารย์ผู้คุมการทดสอบดังขึ้นอย่างรำคาญ แสงสีฟ้าจากเครื่องตรวจจับยังคงมืดมิดสนิท ออกไปซะ อย่ามาทำให้เสียเวลา โลกทั้งใบของเอเดนพังทลายลง ความฝันของเขาถูกเหยียบย่ำอย่างไม่ใยดี เขาก้มหน้าลงซ่อนความเจ็บปวด เดินออกจากลานทดสอบไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มองใคร ราวกับวิญญาณที่ไร้ซึ่งจุดหมาย เขาเดินเรื่อยเปลือยอย่างไร้ทิศทาง จนกระทั่งเท้าพาเขามาหยุดอยู่ที่หน้าห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ถูกปิดตายมานาน ด้านหน้ามีป้ายเขียนว่า ห้ามเข้า ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่กระตุ้นอยู่ในใจ เขาผลักบานประตูไม้เก่าที่เผยออกเล็กน้อย และก้าวเข้าไปในความมืดมิด กลิ่นอับชื้นของกระดาษเก่าๆ และฝุ่นคละคลุ้งไปทั่ว ชั้นหนังสือสูงเสียดฟ้า เรียงรายไปด้วยตำรานับร้อยนับพันเล่ม เอเดนเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมือของเขาสัมผัสกับปกหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่หลังกองตำราที่ล้มระเนระนาด คัมภีร์แห่งเงา มนตราที่ถูกลืม ชื่อเรื่องปรากฏเป็นตัวอักษรสีดำสนิทบนปกหนังเก่า หัวใจของเอเดนเต้นแรงอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกประหลาด เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าหามันอย่างไร้สาเหตุ หลายวันผ่านไป เอเดนหมกมุ่นอยู่กับการศึกษาคัมภีร์แห่งเงาอย่างลับๆในห้องใต้ดินของบ้านร้างแห่งหนึ่งที่เขาพบ เวทมนต์ที่บรรยายในคัมภีร์เล่มนี้แตกต่างจากเวทมนต์ที่สอนในโรงเรียนอย่างสิ้นเชิง มันไม่ได้อาศัยพรสวรรค์ในการดึงพลังงานธาตุจากธรรมชาติ แต่อาศัยจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นของผู้ใช้เอง เงา คือสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในทุกสิ่ง เป็นขั้วตรงข้ามของแสงสว่าง และเป็นพลังที่แท้จริงที่ถูกกักเก็บไว้ ประโยคหนึ่งในคัมภีร์ดังก้องอยู่ในหัวของเอเดน เขาลองทำตามคำแนะนำในคัมภีร์ พยายามเชื่อมโยงจิตใจกับเงารอบตัวเขา ความเจ็บปวดถาโถมเข้ามาเมื่อเขาลองครั้งแรก ราวกับมีเข็มเล็กๆ นับพันเล่มทิ่มแทงในสมอง แต่เอเดนไม่ยอมแพ้ เขากัดฟันอดทน ฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ในความมืดมิดของห้องใต้ดิน พลังงานบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นรอบตัวเอเดน มันเป็นสีดำสนิท ราวกับความมืดที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่น พลังงานนั้นขยับเคลื่อนไหวตามความคิดของเขา มันรวมตัวกันเป็นดาบคมกริบ ก่อนจะสลายหายไปราวควันธูป เอเดนหอบหายใจหนัก แต่รอยยิ้มก็ฉายขึ้นบนใบหน้า นี่คือพลังแห่งเงาของเขา พลังที่สังคมไม่เคยรู้จักและไม่เคยยอมรับ ในขณะเดียวกันที่ปราสาทสูงสุดของเอเทเรีย เซเลนา เจ้าหญิงจอมเวทผู้เป็นอัจฉริยะแห่งยุค กำลังฝึกฝนเวทมนต์อย่างหนัก เธอคือความหวังของอาณาจักร มีพลังมหาศาล และรูปโฉมงดงามราวเทพธิดา แต่ดวงตาของเธอมักจะฉายแววเย็นชา และเต็มไปด้วยความกังวล วันหนึ่ง ขณะที่เซเลน่ากำลังบินสำรวจเมือง เธอบังเอิญเห็นเงาดำทะมึนก่อตัวขึ้นในตรอกเล็กๆ เบื้องล่าง และเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังใช้พลังนั้นอย่างคล่องแคล่ว แสงสะท้อนจากพลังงานสีดำนั้นทำให้เธอประหลาดใจ เพราะมันไม่ใช่เวทมนต์ที่เธอเคยรู้จักมาก่อน เธอจดจำใบหน้าของเด็กหนุ่มคนนั้นได้ เอเดน ผู้ไร้เวทที่ถูกขับไล่ ไม่นานหลังจากนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กลุ่มจอมเวทหัวรุนแรงที่เรียกตัวเองว่า อัศวินแห่งแสง ซึ่งนำโดยจอมเวทนามว่าโรเดริก ผู้บ้าคลั่ง ได้บุกเข้ามาในสลัม ก่อความวุ่นวายและทำร้ายผู้ไร้เวทอย่างโหดร้าย เอเดนเห็นเพื่อนบ้านของเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ความโกรธทะลักทลายในใจของเขา หยุดเดี๋ยวนี้ เอเดนตะโกนลั่น พลังแห่งเงาพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ราวกับพายุทมิฬ เงาดำสนิทรวมตัวกันเป็นกำแพงแข็งแกร่ง ป้องกันการโจมตีของโรเดริกและอัศวินของเขา โรเดริกหัวเราะเยาะ เจ้าเด็กไร้เวท กล้าดียังไงมาขวางทางข้า เขาปลดปล่อยพลังเวทไฟใส่เอเดน แต่เอเดนใช้ม่านแห่งรัตติกาล สร้างเกราะเงาป้องกันไว้ได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เอเดนเคลื่อนไหวราวกับเงาหลบหลีกการโจมตีของโรเดริก และสวนกลับด้วย คมดาบแห่งเงาที่ผ่าอากาศ เสียงโลหะปะทะกันดังกึกก้อง โรเดริกเริ่มตระหนักว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา ท่ามกลางความวุ่นวาย เซเลน่าปรากฏตัวขึ้น เธอเห็นการต่อสู้ทั้งหมด และรู้สึกทึ่งในพลังของเอเดน เธอจัดการกับอัศวินแห่งแสงคนอื่น ๆ อย่างรวดเร็วด้วยเวทมนต์น้ำแข็งอันทรงพลัง ก่อนที่จะหันมาช่วยเอเดนจัดการกับโรเดริก โรเดริกที่บาดเจ็บสาหัส ตะโกนก้อง นี่มันอะไรกัน เจ้าเด็กไร้เวทมีพลังได้ยังไง เรื่องนี้จะต้องถึงหูลอร์ดไครรัส ก่อนที่เขาจะถอยทัพไปพร้อมกับลูกน้องที่เหลือ เอเดนหอบหายใจ เขามองไปที่เซเลนา เธอไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจหรือหวาดกลัวดังคนอื่น มีเพียงแววตาแห่งความใคร่รู้และกังวลฉายอยู่ในดวงตาของเธอ เซเลนาเหลือบมองคัมภีร์แห่งเงาที่เอเดนถืออยู่ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่น ตามข้ามา มีบางสิ่งที่เจ้าต้องรู้ เซเลน่านำเอเดนไปยังห้องสมุดลับใต้ดินในปราสาทของเธอ ที่นั่นเต็มไปด้วยตำราโบราณที่เก่าแก่กว่าคัมภีร์แห่งเงาเสียอีก ข้ารู้เรื่องคัมภีร์นั่น เซเลน่าเริ่มต้น มันคือตำราของจอมเวทบรรพกาล ผู้ที่ใช้พลังแห่งจิตวิญญาณ ไม่ใช่พลังธาตุ เวทมนต์นี้ถูกมองว่าเป็นสิ่งต้องห้าม และถูกกำจัดไปเมื่อหลายพันปีก่อน ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้ เอเดนรู้สึกตกใจ แล้วทำไมมันถึงถูกห้าม ทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงมัน เซเลน่าถอนหายใจ นั่นคือสิ่งที่ข้ากำลังสืบหา และมันนำข้ามาสู่ความจริงอันน่าตกใจ เกี่ยวกับลอร์ดไครรัส เธอเปิดเผยแผนผังโบราณให้เอเดนดู ลอร์ดไครรัส ผู้นำสภาจอมเวทสูงสุด ผู้ที่ทุกคนเคารพนับถือ เขากำลังพยายามปลุกชีพปีศาจโบราณ นามว่ามิดไนท์ปีศาจแห่งความว่างเปล่าที่เคยเกือบทำลายโลกนี้เมื่อหลายพันปีก่อน และเวทมนต์แห่งเงาคือกุญแจสำคัญ เอเดนตกตะลึง เป็นไปได้ยังไง คัมภีร์แห่งเงาถูกซ่อนไว้ในห้องสมุดต้องห้ามก็จริง แต่ไม่ใช่เพราะมันอันตรายอย่างที่คิด แต่เป็นเพราะลอร์ดไครรัสต้องการให้มันถูกค้นพบเพื่อให้คนอย่างเจ้า ผู้ที่ถูกชะตาลิขิตให้เป็นผู้ใช้พลังแห่งเงา ไปเป็นเครื่องมือของเขา เซเลน่ากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเขาค้นพบว่าลอร์ดไครรัสกำลังรวบรวมผลึกแห่งดวงจันทร์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่จะใช้ปลุกชีพปีศาจมิดไนท์ขึ้นมา การปลุกชีพนี้จะทำให้เขากลายเป็นผู้ปกครองโลกที่แท้จริง ทันใดนั้นเสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นไปทั่วปราสาท ลอร์ดไครรัสรู้แล้วว่าพวกเราเปิดโปงแผนการของเขา เซเลน่าพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เราต้องไปขัดขวางเขาก่อนที่เขาจะทำสำเร็จ
เอเดนและเซเลนารีบมุ่งหน้าไปยังห้องโถงพิธีกรรมลับใต้ปราสาท ที่นั่นลอร์ดไครัสกำลังยืนอยู่ใจกลางวงเวทขนาดใหญ่ ผลึกแห่งดวงจันทร์จำนวนมาก เปล่งแสงสีม่วงทมิฬสว่างไสว เงามืดมิดขนาดใหญ่เริ่มก่อตัวขึ้นด้านหลังเขา พวกเจ้ามาช้าไปแล้ว ลอร์ดไครัสหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พลังแห่งความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง และโลกนี้จะเป็นของข้า ไม่มีทาง เอเดนตะโกน พลังแห่งเงาของเขาพวยพุ่งออกมาจากร่าง ดวงตาสีดำสนิทเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาใช้ผนึกเงา พยายามตรึงร่างของลอร์ดไครัสไว้ เซเลนาปลดปล่อยเวทมนต์น้ำแข็งอันทรงพลัง พายุหิมะนิรันดร์ พายุหิมะขนาดใหญ่พุ่งเข้าใส่ลอร์ดไครัส แต่พลังเวทมนต์ของเขานั้นเหนือกว่า เขาปัดป้องการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ลอร์ดไครัสหันมามองเอเดนด้วยแววตาเหยียดหยาม เจ้าเด็กไร้เวท พลังอันน้อยนิดของเจ้าจะทำอะไรข้าได้ เขาปลดปล่อยคลื่นพลังแห่งความมืดเข้าใส่เอเดนอย่างรุนแรง เอเดนถูกซัดกระเด็นไปชนกำแพงอย่างจัง เลือดไหลซึมจากมุมปาก เอเดน เซเลนาตะโกนด้วยความเป็นห่วง เธอรีบเข้าช่วยเหลือ แต่ลอร์ดไครัสก็สร้างม่านพลังเวทสีดำขนาดใหญ่กักขังเธอไว้ อย่าห่วงเจ้าหญิงองค์น้อยนั่นเลย ห่วงชีวิตของเจ้าเองเถอะ ลอร์ดไครัสเยาะเย้ย เอเดนพยายามลุกขึ้นยืน ร่างกายของเขาเจ็บปวดไปหมด แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เขาเห็นภาพลีน่า เพื่อนในสลัม และใบหน้าที่ไร้ซึ่งความหวังของผู้ไร้เวทคนอื่นๆ เขาจะต้องปกป้องทุกคน ข้าไม่ยอมแพ้ เอเดนตะโกนลั่น พลังแห่งเงาของเขาพวยพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ร่างกายของเขาส่องประกายด้วยแสงสีดำทมิฬ เส้นใยเงาพุ่งเข้าแทงร่างของลอร์ดไครัส ลอร์ดไครัสตกใจ นี่มันอะไรกัน พลังแห่งเงาของเจ้ามันเหนือกว่าที่ข้าคาดไว้ เอเดนใช้กระแสจิตวิญญาณ ดึงพลังจากจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของตนเอง และรวมมันเข้ากับพลังแห่งเงา พลังงานมหาศาลปะทุขึ้นรอบตัวเขา นี่คือพลังของจิตวิญญาณที่แท้จริง ไม่ใช่พลังที่ถูกกักขังและควบคุม เอเดนพุ่งเข้าใส่ลอร์ดไครัสอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบ เขาสร้างหอกแห่งรัตติกาล พุ่งเข้าใส่จุดตายของลอร์ดไครัส ลอร์ดไครัสกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ม่านพลังของเขาพังทลายลง ปีศาจมิดไนท์ที่กำลังก่อร่างขึ้นก็เริ่มสลายหายไป ผลึกแห่งดวงจันทร์แตกกระจายกลายเป็นผงธุลี เซเลนาหลุดพ้นจากม่านพลัง เธอรีบเข้ามาดูอาการของเอเดน เอเดน เจ้าทำสำเร็จแล้ว แต่ลอร์ดไครัสยังไม่ตาย เขาลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น เจ้า เจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้งั้นหรือ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น พลังแห่งความมืดจะกลับมาอีกครั้ง และครั้งหน้า โลกนี้จะไม่มีทางรอด เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะใช้พลังสุดท้ายสร้างมิติแยกและหายตัวไปไร้ร่องรอย เอเดนและเซเลนามองหน้ากันด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในแววตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาหยุดยั้งลอร์ดไครัสได้ชั่วคราว แต่รู้ดีว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหญ่ นี่มันยังไม่จบใช่ไหม เซเลนาถามขึ้น เอเดนพยักหน้า ใช่ การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อปกป้องโลกใบนี้ พวกเขามองออกไปนอกหน้าต่างปราสาท แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสาดส่องลงมายังเมืองเอเทเรียอีกครั้ง แต่คราวนี้แสงนั้นดูเหมือนจะมีความหวังเจือปนอยู่มากกว่าเมื่อก่อนมาก
จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของเด็กชาย ที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพโดยไม่หวาดกลัวต่อสิ่งชั่วร้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าชอบนิยายแนวไหน บอกไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ